ครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ ตลาดเก่าปราณบุรีนะครับ ตรงนี้ก็ซอยรัฐบำรุง 35 นะครับ จุดสังเกต แต่ว่าจริงๆร้านเนี่ยหาไม่ยากครับ ร้านบ้านอาม่านะครับ เพราะว่า ถ้าใครมาตลาดเก่า เมืองปราณนะครับ ที่เขามีวันเสาร์นะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศร้านนี้นะครับ เดินมาที่ร้านนี้โดยอัตโนมัตินะครับ ไม่ยากครับ นี่ครับ ร้านบ้านอาม่าก็เป็นบรรยากาศ ของห้องแถวไม้สมัยก่อนนะครับ นะฮะ ที่เป็นชุมชนค้าขายเก่าแก่ ของเมืองปราณนะครับ โตขึ้นมาแล้วก็มีการขยายตัวของ การเปิดเส้นทางรถไฟนะครับ มีสถานีรถไฟปราณบุรีนะครับ ซึ่งไม่ไกลจากจุดตรงนี้เดินไปประมาณสัก ไม่ถึง 200 เมตรนะฮะ ก็เป็นการเก็บบรรยากาศก็เลยย้อนบรรยากาศเก่าๆมานะครับ ก็มีของกระจุกกระจิก ทั้งของเก่าของใหม่ขายปนกันนะครับ ของ เสื้อยืดที่ระลึกแล้วก็อะไรต่ออะไรครับ ตรงนี้ก็เป็นด้านนอกเป็นถนนคนเดินนะครับ ร้านบ้านอาม่า นะครับ มีนะครับกระป๋องฮอนเก่าๆ แล้วก็อะไรต่ออะไรมากมายครับผมสำหรับคนที่สนใจครับ